มีข่าวดีกับทางด้านผู้ตัดสินครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับหลังจากศุกร์เสาร์นี้นี่จะมีการจ่ายเงินผู้ตัดสินทันทีหลังจากจบเกมการแข่งขันไม่ปัญหาค้างจ่ายอีกต่อไปครับ หลังจากเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับของผู้ตัดสินฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองได้รับความเดือดร้อนเพราะได้ค่าตอบแทนการทำงานล่าช้าเนื่องจากเกิดปัญหาการเบิกจ่ายค่าตอบแทนจากกกททำให้ล่าสุดครับบิ๊กแชมป์กรวีร์ ปริศนานันทกุลประธานฝ่ายจัดการแข่งขันของดิวิชั่นสองออกมาตอบโต้ถึงข่าวนี้นะครับว่าเรื่องที่ฝ่ายจัดการแข่งขันไม่จ่ายเงินนั้นไม่เป็นความจริงยืนยันว่ามีการใช้เงินที่ทางบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมให้มาสิบล้านตอนนี้ได้จ่ายไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและนโยบายของสมาคมฟุตบอลตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปครับจะแก้ไขปัญหาโดยการใช้วิธีจ่ายเงินสดให้กับกรรมการหลังจบเกมการแข่งขันเลยนะครับบิ๊กแชมป์ชี้แจงถึงปัญหาก่อนนี้นะครับว่าที่ผ่านมานั้นเงินของผู้ตัดสินต้องรอเงินของกกทซึ่งก็มีปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายมากมายต้องใช้เอกสารเยอะนะครับตัวอย่างเช่นเงินของรอบแชมเปี้ยนส์ลีกปีที่ผ่านมาครับแข่งขันกันเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ว่าเงินเพิ่งจะมาออกครับเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เองแต่นายกสมาคมก็ให้นโยบายนะครับว่าจะต้องไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นจึงจำเป็นที่ต้องเสี่ยงโดยการจ่ายไปก่อนโดยยังไม่ทราบว่าจะเบิกเงินคืนจากกกทได้เมื่อไหร่ครับ ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีของเปานะครับที่สามารถที่จะได้รับเงินสดทันทีหลังจากจบเกมไม่มีปัญหาอีกต่อไปกับการค้างจ่ายเงินผู้ตัดสินนะครับก็เป็นการตัดสินใจอันเฉียบไวของทางด้านบิ๊กแชมป์ประธานฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ